ได้ง่ายขึ้นแบบมาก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 แต่ในขณะเดียวกันคือข้อ สอง นะคะ เรายังสามารถคงความ authentic ในฐานะที่เราเป็นครีเอเตอร์ได้ ยังสามารถทำคอนเทนต์ที่เราถนัดได้อยู่นะคะ แล้วก็ข้อ สาม ก็คือสุดท้ายค่ะที่ครีเอเตอร์จะได้รับก็คือเรามีโอกาสที่จะยกระดับยอดเข้าชมนะคะ แล้วก็รวมถึงยกระดับรายได้ของเราผ่านทาง YouTube Shopping เอ่อ YouTube Shopping Affiliate Program ได้ด้วยนั่นเองนะคะ เอาละค่ะทุกๆท่านคะนี่คือแค่เริ่มต้นและดาวเชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยน่าจะสนใจแล้ว เพราะว่าดาวก็เป็นหนึ่งคนที่สนใจมาก ๆ เช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปได้ว่าเรายังมีอีกหนึ่งท่านที่สำคัญมาก ๆ ที่เขาจะขึ้นมากล่าวต้อนรับทุก ๆ ท่านด้วยตัวเขาเองนะคะ ต่อไปค่ะดาวขออนุญาตเรียนเชิญคุณแฮมค่ะ คงกฤษลอเลิศรัตนะค่ะ Senior Manager จากฝ่ายพัฒนาธุรกิจ Shopee ประเทศไทยค่ะ สวัสดีคุณแฮมด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ผมแฮมนะครับ ก็เป็นตัวแทนของ Shopee ประเทศไทยในวันนี้นะครับเอ่อก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าเป็นเกียรติมากๆเลยนะครับ แล้วก็ดีใจมากๆเลยที่ได้เจอกับพี่ๆ เพื่อนๆ Creator ทุกๆท่านนะครับ แล้วก็เหมือนที่คุณอาเจได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้นะครับ วันนี้ก็ถือเป็นโอกาสสำคัญมากๆที่อ่าผู้นำทางด้านแพลตฟอร์ม Business ในส่วนของ Shopee แล้วก็ในส่วนของ YouTube อ่าที่เป็น e-commerce business และเป็น online video business เนี่ยได้มาจับมือร่วมกันในการ elevate ตัว Digital Economy ของประเทศไทยให้ไปอีกหนึ่งขั้นเลยนะครับ ซึ่งอ่าในเรื่องของ Shopee เองเนี่ยเราอาจจะยืนพื้นมาจากการเป็น Search E-commerce ใช่ไหมครับ แต่ว่า สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยธุรกิจก็มีการปรับเปลี่ยนมี Content Bus- อ่ามี Content Commerce Business เข้ามาด้วย ซึ่งในวันนี้ผมก็มีเกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆ อยากจะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆ e-commerce ทุกท่านเอ่อเพื่อนๆ Creator ทุกท่านฟังนะครับ Shopee นะครับย้อนกลับไปเมื่อ เก้า ปีก่อนเมื่อตั้งแต่ที่เราเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยเราก็อ่ามีเป็นใช้คำว่าเป็นหนึ่งในส่วนสำคัญในการผลักดัน digital economy ของประเทศไทยให้เติบโตอย่างต่อเนื่อง เป็นระยะเวลา เก้า ปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็เริ่มเข้าไปอยู่ในชีวิตประจำวันของทุกๆคนมากขึ้นนะครับผมมั่นใจมากว่าในห้องนี้เอางี้ดีกว่ามีใครไม่เคยใช้ Shopee บ้างไหมครับ ไม่มีอ่ะเช่นกันครับก็คือ Shopee เนี่ยเราขยายฐาน partner ของเราทั้งในส่วนของอ่าผู้ขายในส่วนของแบรนด์ ในส่วนของผู้ใช้ แล้วก็ในส่วนของ Creator เองด้วยนะครับ ซึ่งอ่าในระยะเวลา เก้า ปีที่ผ่านมาเราเองเนี่ยก็เป็น e-commerce แพลตฟอร์มที่มียอดดาวน์โหลดผ่านทั้งบน App Store Google Play แล้วก็ App Gallery เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ และอ่าจำนวนผู้ใช้งานของเราก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในทุกๆปี และอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับอ่าแพลตฟอร์มของเราเนี่ยเราพยายามที่จะพัฒนาตัวฟีเจอร์ให้มี กิมมิคเล็กๆ น้อยๆ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Games หรือว่า Features Engagement อื่นๆ ภายในแอป ซึ่งเราก็เห็นได้ชัดเลยว่าอย่างปีที่ผ่านมาเมื่อเทียบกับปีนี้นะครับ เวลาระยะเวลาที่ผู้ใช้แต่ละคนเนี่ยใช้เวลาภายในแอปพลิเคชันเนี่ยสูงมากขึ้นถึง หนึ่งจุดแปด เท่า เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา ตัวเลขนี้ถ้าถามว่ามันแปลว่าอะไรบ้างนะครับสำหรับเราที่เป็น e-commerce platform เนี่ยมันคือแพลตฟอร์มของผู้ขายแพลตฟอร์มของครีเอเตอร์ที่จะเข้ามา ทำกำไรจากยอดคอมมิชชั่นถูกไหมครับ การที่ผู้ใช้ spend time ในแอปเรามากขึ้นถึงเกือบ สอง เท่าเนี่ยนั่นคือโอกาสการขายที่สูงขึ้นมากถึง สอง เท่าเลยทีเดียวด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ในส่วนถัดไปนะครับที่ผมเล่าก่อนหน้านี้ว่าเราอาจจะเริ่มต้นจากการเป็น Search แต่ด้วยความที่พฤติกรรมของผู้บริโภคเนี่ยค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับเราเองก็เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาพฤติกรรมของผู้บริโภคในส่วนนั้นด้วย ก็คือในส่วนของ Content Commerce Business ถ้าย้อนกลับไป สองถึงสาม ปีก่อนนะครับทุกท่านอาจจะเคยได้ยิน Shopee Live นะครับจริงๆเรามี Shopee Live มานานมากๆแล้วนะครับแล้วก็ สอง ปีที่ผ่านมา เราทำให้ Shopee Live แล้วก็ในปีนี้ก็คือ Shopee Video เนี่ยเป็น Talk of the Town ไม่ว่าจะเป็น Voucher Discount ทุกๆ สอง ทุ่มตอน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทุกๆ สอง ทุ่มนะครับที่ทุกคนพูดถึงนะครับแล้วก็ค่อยๆเริ่มที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้บริโภคจากการแค่ Search อย่างเดียวเนี่ยมาการเป็นเข้ามาดูคอนเทนต์เป็น Shoppertainment in App แล้วก็เกิดการซื้อขายผ่านทางคอนเทนต์ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยครับเราไม่ได้โฟกัสแค่เฉพาะในส่วนของ seller อย่างเดียวที่เป็นผู้ขายนะครับตัว Shopee Live และตัว Shopee Video เองเนี่ยเปิดกว้างให้กับครีเอเตอร์ทุกๆท่านสามารถเข้ามาทำคอนเทนต์แล้วก็ขายของผ่าน Shopee เอ่อแพลตฟอร์มแอปพลิเคชันของเราด้วยนะครับ ถัดมาเราพูดถึงตัวในส่วนของ Content Commerce นะครับผมก็อาจจะมีเกร็ดเล็กๆน้อยๆอยากจะแชร์กับทุกท่านให้ทราบกันนะครับในส่วนของ Content Commerce เนี่ยต้องบอกว่าของที่ขายดีส่วนใหญ่จะเป็นของที่ใช้คำว่าเป็น High Engagement Product นะครับเป็นของที่ผู้ใช้จะอยากรู้ว่าใช้ยังไงสีตรงปกหรือเปล่าใช้แล้วเห็นผลดีไหมนะครับนั่นก็เลยเป็นที่มาที่ว่าสาม category ที่ขายดีที่สุดนะครับสำหรับ ผู้ซื้อผู้ผู้ซื้อที่เป็นผู้ชายเนี่ยก็จะโฟกัสไปที่อุปกรณ์ทำความสะอาดของในบ้านเครื่องดูดฝุ่น gadget อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือว่าน้ำยาทำความสะอาดแบบใช้แล้วเห็นผลเลยทันทีในลักษณะนี้นะครับตามมาด้วยผลิตภัณฑ์ดูแลผิวของผู้ชาย skincare product นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือพวกมอเตอร์รถยนต์อุปกรณ์เสริมมอเตอร์ไซค์กล้องติดรถต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นสามหมวดหมู่ในของอ่า user ที่เป็นผู้ชาย ถ้าเป็นผู้หญิงนะครับแน่นอน Health and Beauty Skin Care เครื่องสำอางสินค้าแฟชั่นนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่น่าสนใจก็คืออุปกรณ์ในห้องครัวนะครับอาจจะเป็นไปได้ว่า มีการ work from home มากขึ้นคนให้ความสำคัญกับเรื่อง สุขภาพของตัวเองมากขึ้นทำอาหารทานเองมากขึ้นก็เลยเป็นหมวดหมู่ของห้องครัวที่ขายดีมากขึ้นนะครับ ถ้าพูดถึงนักช็อปบ้าง แล้วนักช็อปตอนนี้โปรไฟล์ของนักช็อปที่ซื้อของผ่าน Content Commerce เป็นในลักษณะไหนนะครับ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ซื้อเนี่ยเป็น Gen Y หรือว่า Gen Z นะครับ แล้วก็ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของผู้ซื้อเนี่ยเป็น ผู้ซื้อจากต่างจังหวัดนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็ล้อไปกับภาพใหญ่ของประเทศไทยที่ population ส่วนใหญ่ยังเป็นในส่วนของ นอกเหนือจากบริเวณกรุงเทพนะครับ ถัดมานะครับจากความร่วมมือนี้นะครับ อยากจะขอเล่าว่า Shopee เองเนี่ยเราเป็นแพลตฟอร์มที่รวบรวมแบรนด์และผู้ขายมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งในประเทศนะครับ เรามีผู้ขายมากกว่าล้านรายที่ขายสินค้าอยู่บนแพลตฟอร์มของเรานะครับ ในขณะที่ผู้ขายเหล่านี้เนี่ยก็มีสินค้าครอบตอบโจทย์ทุก category ทุก variation ทุกสี ทุกไซส์ทุกอย่างนะครับมากกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านชิ้นนะครับ เราเป็นแพลตฟอร์มที่มีของของขายใช่ไหมครับ ในขณะเดียวกัน partner ในรอบนี้นะครับก็คือ YouTube นะครับ YouTube ก็เป็นแพลตฟอร์มที่มี creator ก็คือทุกๆท่านที่นั่งอยู่ที่ห้องแห่งนี้นะครับรวมถึงทางบ้านด้วย แล้วก็เป็นแพลตฟอร์มที่มี audience มากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราสองแพลตฟอร์มมารวมกัน มันก็เลยจะเกิดเป็นโอกาสในการสร้าง digital economy ของประเทศไทยให้ไปในอีก step หนึ่งที่ โตขึ้นเร็วขึ้นมากกว่าที่เคยเป็นมานะครับ ในสำหรับตัวโปรแกรม Affiliate ในรอบนี้นะครับ ถ้าถามว่า Shopee เราสนับสนุนอย่างไรบ้างนะครับ ขอเล่าคร่าวๆเป็น สาม ส่วนนะครับ ส่วนที่หนึ่งเนี่ยคือส่วนของค่าคอมมิชชั่นนะครับ นอกเหนือจากค่าคอมมิชชั่นที่ Shopee มีให้เป็นตัวยืนพื้นอยู่แล้วเนี่ย เรามีโปรแกรมพิเศษที่เรียกว่า Extra Com Extra Com เนี่ยคือคอมมิชชั่นเพิ่มเติมจากทางแบรนด์แล้วก็ผู้ขายต่างๆ ที่จะสาสามารถเซตคอมมิชชั่นให้กับครีเอเตอร์ได้นะครับ ซึ่ง Extra Com หรือค่าคอมมิชชั่นจากแบรนด์เนี้ยสูงมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ อีกเกร็ดความรู้หนึ่งที่อาจจะขออนุญาตเล่าให้ฟังนิดนึงครับว่าใน Shopee เองเราก็มีครีเอเตอร์ที่ทำงานร่วมกับเรามาเป็นระยะยาวนะครับ ครีเอเตอร์ตัวท็อปของเราเนี่ยในปีที่ผ่านมานะครับ รายได้ที่ได้จากค่าคอมมิชชั่นเนี่ยสูงมากถึง หกจุดเจ็ด ล้านบาทภายใน หนึ่ง เดือนนะครับ อันนี้คือสถิติที่สูงที่สุดที่ครีเอเตอร์สามารถทำได้ผ่านค่าคอมมิชชั่นนะครับ นอกเหนือจากคอมมิชชั่นส่วนที่เรามีถัดไปก็คือตัวสินค้าที่สามารถที่จะ request จากแบรนด์ผ่านระบบ ให้สามารถเอาสินค้าเนี่ยไปทำคอนเทนต์แล้วก็รีวิวแล้วก็ติด Product Tag ได้นะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คืออีเวนต์พิเศษจาก Shopee ที่เราพยายามจะจัดให้มี matchmaking ระหว่างแบรนด์ผู้ขายกับทาง Creator ซึ่งก็คืออีเวนต์ที่เรามีด้วยในวันนี้นะครับ เดี๋ยวจบจากงานเนี่ยหลาย ๆ ท่านสามารถเดินช้อปปิ้งดูพูดคุยกับแบรนด์ต่าง ๆ ได้เลยนะครับ นอกเหนือจากตัวที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ ในรอบนี้เองเนี่ยเราก็มีกิจกรรมพิเศษสำหรับสนับสนุนครีเอเตอร์ทุกๆท่านในวันนี้ด้วยก็คือ Voucher ที่ลูกค้าเอ่อที่ที่ครีเอเตอร์สามารถเอาไปซื้อเพื่อที่ทำเอา Product มารีวิวนะครับ และในขณะเดียวกันก็คือเป็น Voucher ที่เป็น Exclusive Voucher สำหรับครีเอเตอร์แต่ละท่านให้ไปแจกกับ Followers หรือว่า Audience ของเราเองนะครับ สามารถที่จะทำชื่อให้เป็นชื่อโค้ดของเราเลยก็ได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายที่อยากจะฝากไว้นะครับสำหรับ upcoming สิบเอ็ด สิบเอ็ด ในรอบนี้ทุกคนน่าจะทราบกันดีว่า สิบเอ็ด สิบเอ็ด เป็นช้อปปิ้งออนไลน์ ช้อปปิ้ง festival ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยนะครับ Shopee เองเราก็สนับสนุนอยากจะให้ทุกคนนะครับลองที่จะเริ่มติด Product Tag ผ่านทาง YouTube Channel ของเราเองนะครับแล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับ Shopping Festival ที่จะใหญ่มากๆสำหรับช่วง สิบเอ็ด สิบเอ็ด นี้นะครับก็ตรงนี้สามารถเริ่มได้เลย เราพร้อมที่จะ Upsize Commission ให้กับทุกท่านเป็น สอง เอ็กซ์ เลยนะครับผม ครับสุดท้ายนี้นะครับผมก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนของ Shopee ประเทศไทยนะครับอาขอบคุณเหล่าครีเอเตอร์ทุกท่านนะครับที่ให้การตอบรับเป็นอย่างดีสำหรับ Partnership ระหว่าง Shopee กับ YouTube ในครั้งนี้นะครับเราเองทั้ง Shopee ทั้ง YouTube เนี่ยก็หวังว่าจะมีส่วนร่วมในการสร้าง Ecosystem นะครับของตัว Digital Economy เนี่ยให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแบรนด์ Ecosystem ของผู้ขายนะครับ Ecosystem ของผู้ซื้อ แล้วก็อีกหนึ่งส่วนที่สำคัญมากๆก็คือ Ecosystem ของ Creator ทุกๆท่านนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสร้างรายได้ แล้วก็พัฒนา Digital Economy ของประเทศไทยต่อไป ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณคุณแฮมมากๆเลยนะคะ